โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
ทุกเช้าอาทิตย์แบบนี้นะครับผมและพี่สงกรานต์รวมถึงพระมหาสมปองเนี่ยก็จะแวะเวียนมานะครับเพื่อนำมาอัปเดตข่าวที่เป็นประเด็นในรอบสัปดาห์
ครับ ครับ อ่ะ ครับ ครับ
อย่างเช่นวันนี้
โอ้โหนี่เลย
นะฮะนำเสนอเรื่องราวของกระทงอ่า
กระทงกระทงนี่เลยเป็นเรื่องราวที่ฮือฮาแล้วก็เป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์แล้ว
ถูกต้อง
กรณีเด็กวัยสิบห้าปีเป็นผู้หญิง
ครับผม
นะครับ
เอาเป็นนามสมมุติเป็นชื่อน้องอ้อม
น้องอ้อมอ่างออ่างก็
สิบห้าปี
มีกเขาน้องอ้อมเนี่ยเขาถูกกลุ่มคนหนึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ร่วมกับตำรวจที่นครราชสีมาไปทำการจับกุมมา
อืม ครับ
แล้วเอาตัวมาที่โรงพักเมืองนครราชสีมา
อืม
เห็นน้องเขาบอกว่าเข้าห้องมืด
อืม
และมีการขู่บอกจะไม่จ่ายนะ ติดคุก
นี่ไง
อนาคตเสีย
นี่ไง
นี่นะพี่หนุ่ม
คือเรื่องของเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับอย่างที่พี่สงกรานต์บอกเลย
ครับ
คือน้องเนี่ยนะฮะแกเล่น Facebook และที่บ้านแกก็ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยมีรายได้สักเท่าไหร่
ครับ ถูกฮะ
นะฮะคือตัวคุณแม่เองก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วยท
ใช่ครับ
ี่สำคัญตัวน้องเองกตัญญูอยากหารายได้เนี่ยนะฮะมายังชีพแล้วก็เลี้ยงครอบครัวน้องก็เลยไปหาเอารูป
ครับ ครับ
นะฮะเป็นรูปของเพจอื่นๆนะครับที่เป็นรูปของกระทงที่เป็นรูปของตัวการ์ตูนแบบเนี้ย
ครับ
แล้วน้องก็มาใส่ไว้ใน เพจไอ้เฟซบุ๊กของตัวเอง
ครับ
หลังจากนั้นปรากฏว่ามันมีคนติดต่อมาในเพจของน้องนะฮะบอกว่าเนี่ย
ครับ
จะให้ทำกระทงเนี้ยส่งให้หน่อยได้ไหม
อ่า
น้องก็บอกเอาแบบไหนเหรอ
ครับครับครับ
อ่าปรากฏว่าเขาบอกว่าเอาแบบเนี้ยกาฟิล
อ่า
นะเอาคุมะ
เออ
นะเอาพวกโดเรมอน
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวการ์ตูนต่างๆนานา
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ยเจ็ดร้อยบาท
โอ้โห
มัดจำไว้ก่อนสองร้อย
ครับ
หลังจากนั้นน้องก็ทำวันที่สามนะฮะตามวันที่สามในเดือน
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
ครับ
ตัวน้องเองเนี่ยก็เลยนำเอาเนี่ยไปส่ง
อ่า
ที่ประตูชุมพล
อ่าอ่า
พอไปถึงเสร็จปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาแล้วยื่นแบงค์ห้าร้อยให้
เดินมา ครับ
นะก็คือเหมือนกับจ่ายเงินแต่ไม่เอาของไป
อ่า อ่ะ
น้องก็ยืนถืออย่างก็งงๆมันไม่เอาของไปให้แต่เงิน
งง งงอ่าอ่า
หลังจากนั้นมีชายฉกรรจ์หกนายหกคน
อ่า
ล้อมเลย
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปดักหน้าดักหลังแล้วก็บอกว่าเนี่ยผิดลิขสิทธิ์นะ
อืม
จับน้องไปห้องมืดที่สภ.เมือง
โอ้โห เมืองราชสีมา
นี่นะครับหลังจากนั้นก็คือพยายามไปสอบน้อง
ครับ
ว่าน้องเนี่ยทำกับใครนู่นนี่นั่น
อ่า
ก่อนหน้านั้นเป็นการบอกน้องด้วยนะบอกว่าให้น้องนะพาพ่อแม่มาด้วยจะได้ช่วยถือของ
ครับ เออ
น้องบอกไม่ได้หรอกแม่ท้องอยู่
อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นน้องร้องไห้นะฮะเพราะว่าเขาขู่น้องจะเอาเข้าคุกไม่งั้นต้องให้พ่อแม่เนี่ยมาเจรจา
ครับ เออ
พ่อแม่มา
ครับ
แม่มากับคุณตาปรากฏว่าเจรจากันเขาบอกว่าขอเงินเนี่ยนะฮะไม่ใช่ขอสิเรียกว่าบอกว่าความผิดเนี่ยมันตั้งแต่
เออ
สี่หมื่น จนถึง
เอ่อตั้งแต่อ่าถึงสี่แสนถูกอ่าอ่า
ห้าหมื่น ถึงสี่แสนเออโทษทีฮะ ห้าหมื่นถึงสี่แสน
ครับ
เออ
แล้วมีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสองปีด้วยน้องก็กลัวกลัวสิฮะ
ตกใจ คุณแม่ก็ตกใจ
เป็นเราเราก็กลัว
แม่เลยขอต่อบอกห้าพันได้ไหม
ครับเป็นไงฮะ
เขาบอกไม่ได้
อ่า
ไม่ได้ติดคุกอย่างเดียว
ครับ
สุดท้ายแล้วแม่ก็ร้องไห้บอกจะก้มกราบเท้าเขา
ท้องท้องแบบนั้นเลย
เออเขาบอกไม่ได้ยังไงก็ต้องจ่ายมาอย่างต่ำๆขั้นต่ำหมื่นนึง
อ่ะ ครับ
ปรากฏสุดท้ายแล้วแม่บอกงั้นให้น้องติดคุกไปแล้วกัน
เออ
น้องก็บอกได้งั้นหนูยอมติดคุกแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้แม่เดือดร้อน
ครับ อืม
ร้องห่มร้องไห้กันแม่ลูก
ครับ
สุดท้ายแล้วยอมเอาห้าพัน
โอ้โห
คุณพ่อของน้องเขาเห็นเขาก็งงมันเกิดแบบนี้ได้ยังไงเขาก็เลยมาโพสต์ใน
อ่ะ
Facebook
ครับครับ
เรื่องมันเลยเกิดขึ้นมา
นี่
หลังจากนั้นมันเป็นประเด็นยังไงครับพี่
ประเด็นประเด็นหนึ่งเรื่องแรกก่อนการจับกลุ่มที่บอกว่ามันไม่ชอบหนึ่งในคดีเด็กหรือเยาวชนเขาจะมีพรบศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพี่หนุ่มสองห้าห้าสามกฎหมายเขียนชัดเจนพี่หนุ่มว่าเด็กเนี่ยหมายถึงว่าเด็กอายุเกินกว่าสิบปีแต่ไม่เกินสิบห้าปีพอเราตำรวจจับตัวได้เอามาลงพักต้องรีบส่งศาลเยาวชนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่นี่เขาสิบห้า สิบห้าแล้วเงี้ย
ก็ถูกไงก็ต้องรีบส่งศาลก่อน
ต้องส่งเลยใช่ไหม
ส่งเลยแล้วก็ต้องทำรายงานหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อศาลเยาวชนต้องไต่สวนว่าการจับกุมชอบไม่ชอบไม่ใช่อยู่ๆไปทำบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาพิมพ์ลายนิ้วมือลงประจำวันแล้วเรียกเงินไม่ได้นะขัดต่อกฎหมายนะครับเรื่องนี้เราหารือหลายฝ่ายแล้วบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม อืม ครับ
จึงมีการพูดคุยกับผู้ช่วยสุภรณ์ถาวงศ์กับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ
อยากให้ผบตรด้วยความเคารพท่านเลยนะครับ ย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องแต่ละโรงพักออกให้หมดตอนนั้นนึกว่าที่เดียวพี่หนุ่ม
เพราะมีตำรวจไปด้วย
ไปด้วยฮะพฤติการการเอาเงินส่งพฤติการล่อซื้อลงประจำวันน่าแสดงว่ามีการวางแผนตระเตรียมไว้ล่วงหน้า เป็นขั้นเป็นตอนและที่ตกใจพี่หนุ่มใช่ไหมโรงพักแห่งนี้
อืม
มีเป็นหลายสิบเคส
ฮะ
ถามว่าหนึ่งคุณไม่สงสัยเลยว่า มาแต่ละเคสแต่ละเคสแต่ละเคสวิธีล่อซื้อและจับจับจับตีกินหมดทุกราย
อืม
จบแค่โรงพักไม่เคยมีคดีใดขึ้นสู่ศาลหรือไม่
ครับ
เรื่องนี้สำคัญเลยนะครับเราเลยไปพบท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็เลยบอกมาอยากฟังไหมพี่หนุ่ม
อยากฟังฮะ
จะให้ฟังพร้อมกันฮะ
อ่าลองฟังดูครับ
ในชั้นแรกนี้ก็จะมอบให้ ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข ให้คุณ ธนกิจนะครับเลขาเนี่ยรับ ประสานเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนต้องขอขอบคุณนะครับที่ กรุณาเข้าใจในส่วน ของกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรม ควรจะมีส่วนเข้าไปดำเนินการอย่างใกล้ชิดในฐานะที่เป็นผู้ดูแลที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนะครับดังกล่าว
ท่านรัฐมนตรีท่านสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปฟังการสอบสวน โดนไล่ออกนอกห้อง
ใครโดนไล่ออก
เจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมาผอ.สาธิตโดนไล่ออกออกไปออกไปออกไปไม่ให้ฟัง
ใครไล่
มีตำรวจระดับสูง ไล่ออกนอกห้องไม่ให้ฟังขอคุยกับเด็กเพราะแม่เด็กส่วนตัวส่วนตัว ดังนั้นรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ท่านไม่ยอมท่านจะกราบเรียน
เหรอ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกโดยตรงเลย
อุ้ย
จริงๆฮะนี่ท่านพูดเลยชัดเจน
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เพราะเหลือเชื่อตอนเนี้ย ทางพ่อแม่น้องที่เคยมาที่รายการโหนกระแส ทางกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์เอาตัวดูแลแล้ว
ครับ
โดนข่มขู่
นี่ไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนแบบมันบานปลายออกไป
ครับ
นะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นไฟลามทุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผู้เสียหายเนี่ยนะครับอีกหลายรายเนี่ย
ครับ
มาเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็ไปแจ้งความด้วย
ถูก
ท่านวิรชัยทรงเมตตา
ครับ
ท่านก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากที่จริงๆบริษัทแม่
ครับ
นะฮะบริษัทแม่ที่ต่างประเทศที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยจ้างบริษัท A นะผมอนุญาตเป็นอย่างนี้นะบริษัท
ครับ
A บริษัท A เนี่ยเป็นคนที่ดูแลลิขสิทธิ์ในประเทศไทย
อ่ะ
บริษัท A เนี่ยก็ลงมาจ้างประจักษ์
ครับ
ประจักษ์นี่ก็ออกไปจับถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าบริษัทแม่เนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่แล้ว
อืมครับ เออ
เพราะว่าบริษัทแม่เนี่ยไม่ได้จ้าง A แล้ว มาจ้างบริษัท B
อ้าว
ตั้งแต่ปีหกสิบ
โอ้โหนี่ลักไก่เนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท A เนี่ยมันน่าจะหมดสิทธิ์โดยชอบไปแล้วตั้งแต่ปีหกสิบ
ตามกฎหมาย
แต่ทำไมยังถึงมากระทำแบบนี้อยู่
โอ้โห
ทางบริษัท A เขาบอกเขาว่ายังมีเอ่อเรียกว่าเหมือนกับเป็นลายเส้นหรือว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นใบมอบอำนาจ
มอบอำนาจให้ดำเนินคดี
ยังไม่ได้มีการยกเลิกแต่บริษัท
ครับ
B เนี่ยครั้งหนึ่งเขาไปรู้มาว่าบริษัท A เนี่ยเคยส่งคนไปจับที่อีกจังหวัดหนึ่ง
โอ้โห
บริษัท B เขาเลยมีการร้องไปบริษัทแม่บอกเนี่ยบริษัท A ทำไมยังดำเนินการอยู่
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งเดียวแล้วเป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบริษัท A ไม่มีสิทธิ์
โอ้โห
บริษัทแม่บอกนะได้เดี๋ยวฉันจะออกหนังสือแจ้งเลยว่า
ครับ
บริษัท A เนี่ยไม่มีสิทธิ์แล้วปรากฏมาเกิดเรื่องนี้ซะก่อน
ครับ โอ้โหเลยเรื่องใหญ่เลยนะพี่หนุ่มนะดังนั้นเนี่ยเห็นบอกมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งกรรโชกทรัพย์
อ่า
สองก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวสามก็คือข่มขู่ให้เกิดความตกใจหรือความกลัว
ครับ
คุกทั้งหมดเลยนะครับเรื่องนี้
นี่ไงปรากฏว่าบริษัท
แล้วก็
ซานเอ็กซ์ เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของเจ้าคุมะตัวนี้
ครับ
เขาก็บอกเลยบอกว่า ดูแล้วมันไม่ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ผิดลิขสิทธิ์เพราะไอ้นี่มันดูแล้ว
อ้าว มันไม่เหมือน
มันไม่ใช่มันไม่เหมือน
จริงๆไม่หนุ่มมันไงก็ไม่เหมือนผมต้องบอกว่า
เขาบอกไม่ใช่ เขาบอกไอ้นี่มันคุโมะ
<laughs> นี่จริงๆเรื่องจริงยกตัวอย่างให้เห็นภาพท่านผู้ชมมาก็คือ
เออ
สมมติว่าผมจดเครื่องหมายการค้าเป็นรูปควายแต่ปรากฏว่าเขาไปทำรูปวัวมันต้องมีการตรวจก่อนถ้าถ้าคนละอย่างกัน
ครับ หรืออาจจะเป็นรูคล้ายๆไม่มีเขาแต่หน้าเหมือน
ยกเลยนะ ถูก ถูกไปกระทิงก็ได้
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยพี่หนุ่มดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ทำเป็นกระบวนการถามว่าอยู่ๆตาสีตาสาเยมีมาไปแจ้งความตำรวจ
เออ
เขาจะทำให้แบบนี้หรือเปล่า
เออ
และไม่ได้เกิดเคสเดียวเป็นสิบสิบเคส
จริงๆต้องมีการเอาเคสมาเทียบเทียบเคียงก่อนใช่ไหม
ส่งตัวตามหลักวิธีการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยเรื่องนี้ทางตั้งแต่พนักงานสอบสวนชุดสืบสวนที่ไปล่อซื้อต่างๆคุณปฏิเสธความรับผิดไม่ได้
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดปล่อยให้คุณดำเนินการเองเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนชุดสอบสวน
อืม
พยานเรากลัวพี่หนุ่มเขาต้องเบิกความในพื้นที่
อ่า
จริงๆแล้วต้องโอนมากองปราบปรามเพราะมันตอนนี้น่าจะเป็นร้อยแล้ว
ครับ อ่า
ดีนะกระทรวงยุติธรรมบอกว่าตอนนี้เตรียมให้ ดี เอส ไอ
ครับ
รับเรื่องนี้มาพิจารณาว่าเข้าเงื่อนไขรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่าแต่กลุ่มเหล่านี้ที่ไปกันโชคเขาเข้าไงกับปปงนะยึดทรัพย์นะ
อ่า ครับ นี่ไง
เออ
อ้าวโอเคนะฮะเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าทางกฎหมายเข้าไปดูแลแล้ว
ถูกฮะพี่หนุ่มนี่ถูกไหมเห็นน้องเขาบอกขออนุญาตพี่หนุ่มแล้วนี่เขามีกระทงรูป
เชิญครับ อันไหนฮะ
กรรชัยที่ดูได้ไหมฮะจะเห็นเขาขออนุญาตเขาบอกว่าเออมีปัญหาเดี๋ยวดูนี่นี่ นี่ฮะนี่พี่หนุ่มจดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
คืออย่างนี้
นี่อธิบายหน่อยอยากเห็นนี่วิน่ารักกว่ายิ่งกว่า
คือพอ เดี๋ยวคือผมเนี่ยคือพอดีน้องน้องอ้อมเนี่ยมาออกรายการเด็กสิบห้าเนี่ยที่โดนจับลิขสิทธิ์น่ะ
หมีอีก โอ้โห อ่ะครับครับครับอ่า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 
ผมก็บอกหนูเอ้ยไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไปทำไอ้พวกผิดลิขสิทธิ์อย่างนี้หรอก
เออ ครับ
ไม่ต้องมาทำเลียนแบบตุ๊กตาเอาหน้าพี่ก็ได้
นี่ นี่โอ้โห
เธอก็เลยส่งมาเนี่ย
ดีนะเนี่ย
บอกเนี่ยทำมาแล้วอย่างเงี้ย
สวยอ่ะ
ผิดไหม จดลิขสิทธิ์ไหมผมก็บอกไม่เป็นไรทำได้แต่ปลาไม่กินนะ
<laughs> ไม่แน่นะแต่สาวๆยิ้มนี่
คือปลาคือปลางาบก็ไปปลาถุยออกมาด้วย
<laughs> ไม่ใช่
เออ
นี่ ดีอ่ะโอ้โหดีงามอ่ะโอ้โหใช้ได้เลยอ่ะ
นะ เอาโอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะมีเรื่องราวของหัวร้อน
ครับ ดีครับ โอ้โหนี่อีกแล้ว
ปาเจโร่ในตำนาน
เอ๊ะโวยวายอะไรอะไรอะไรตึ้งตึ้งตึ้ง
ผมอยากให้พี่สงกรานต์อัดสักที
ดี เออ
เดี๋ยวกลับมาครับ
อืม โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
เอาละฮะกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้ามีกรณีหนุ่มหัวร้อนนะฮะ
ครับ
รายเดิม
อ่ะ
ปาเจโร่
โอ้
สีดำ
โอ้ที่ขับสวิตช์วัต
คือต้องย้อนกลับไปแบบนี้คุณผู้ชมครับคือปาเจโร่คันนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีปัญหาตรงทางขึ้นทางด่วนด่านทับช้าง
ครับ โอ
นะฮะคือต้รงนั้นเนี่ยนะฮะคือมีรถ เอช อาร์ วี คันหนึ่งเนี่ยนะครับขับมาแล้วก็ปรากฏว่าทางปาเจโร่เนี่ยเขาอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ทาง
ครับ
เอช อาร์ วี เนี่ยพยายามที่จะมาแทรกเข้าปรากฏปาเจโร่ไม่ให้เข้า
ครับ อ๋อ
พอไม่ให้เข้าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นบีบแตรยาวเลย
แป๊นเออ
เออ ผู้หญิงในรถกับแฟนของเขาเนี่ยของ เอช อาร์ วี เนี่ยนะอ่านี่นี่ปาเจโร่ก็เลยปาดไปแบบนี้
ครับ
แล้วก็จอดรถลงมาเอาลองดูก่อนนะฮะอันนี้
อะไรอ่ะ
พี่ พี่ขับขับรถอะไรเมื่อกี้ปาดหน้าผมอะ
ขอโทษทีครับถ้าอย่างนั้น
แล้วถ่ายแล้วถ่ายทำไมคุณคุณคุณผิดคุณยังถ่ายอีกอีกเหรอ
เอาต้องถ่ายสิ เอาเอาเลยไหมล่ะกล้องอ่ะ
คุณผิดคุณยังถ่ายอีกอีกเหรอ
เอาถ้าถ้าผมปาดหน้าพี่ผมขอโทษ
ถ่ายค่ะ
ไม่ไม่ผมผมไม่มีอะไรกับคุณเลยนะผมถามว่าแฟนคุณเนี่ยคุณขับรถผิดอะคุณยังถ่ายรูปอีกเหรอ
อืม ไม่แต่คือคือแบบมันก็จบมาแล้วแล้วพี่ก็บีบแตรด่าผมผมก็
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณคุณผิดอะคุณยังถ่ายอีกเหรอ
เอา
ไม่คือคือตอนที่ผมผิดอะผมคือปกติเวลาเราขับรถอะมันก็มีอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วผมก็โดนพี่บีบแตรด่าผมผมพูดถูกไหม
ก่อน ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
เออโดยที่แบบเราไม่
ผมถามว่า
คือพี่บีบบีบแตรนานมาก
ตอบโต้อะไรเลยแต่คุณทำแบบเนี้ย
คุณฟังผมไม่ดีนะ คุณปาดหน้าผมเนี่ยคุณยังกล้าถ่ายอีกเหรอ
โอ้ยแต่พี่ปาดหน้าผมแต่พี่ปาดหน้าผมอะ
นะครับบรรยากาศช่วงแรกหลังจากนั้นตรงจุดนี้ จุดนี้เนี่ยก็แยกย้ายกันไปแล้วมาต่อบนนี้ฮะ
อ้าว
ดูครับปาเจโร่ขับปาดหน้ามาแล้วก็ เบรกแบบนี้ ดู
ตุ้ม
นี่ทีนี้เนี่ยประเด็นนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าทางปาเจโร่เขาบอกว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะเบรกให้ชนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออแต่ว่ามีรถข้างหน้าอยู่เขาเลยเบรกแต่เราดูแล้วมันไม่มีรถ
อ้าว ผมพยายามชะเง้อชะแง
เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เออเขาบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ว่ารถข้างหน้ามีหรือไม่มีปัญหาอยู่ที่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะมีผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของคนขับ
เออ เออ
เอช อาร์ วี เนี่ย
ครับ
เขาพูดบอกว่า ชนแม่งเลย
เออ
แล้วบังพอบังบังเอิญว่าเขาเบรกพอดี
ครับ
รถก็เลยไปชนเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพอมีผู้หญิงพูดคำนี้ขึ้นมาก็แสดงว่าตั้งใจชน
อ๋อ
เขาเล่นลูกนี้
คืออย่างนี้พฤติการพฤติกรรมศาลท่านมองออก
อืม
คันหน้าเนี่ยดูไม่มีหน้ารถเลยแล้วคุณไปเบรก คุณจะอ้างว่าได้ยินอุทานว่าชนแม่งเลยหนึ่งก็อาจจะนั่งอยู่กับแฟนเห็นว่าถูกปาดหน้าปาดหลังมือแต่อารมณ์ผู้หญิงอ่ะเออชนแม่งเลยมาทีแล้ว
อ่า อ่า
ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครอยากเอารถไปชนท้ายให้มันเสียหายหรอกครับ
ประเด็นนี้จบไปประมาณสองเออยังไม่จบสิผ่านไปสองเดือน
อ่ะ
เรื่องก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกันแต่ว่าเขาบอกคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
เพราะว่าทางฝั่งของปาเจโร่เองเนี่ยเขาก็ได้มีการร้องแจ้งความนะฮะมีการร้องศาล
ครับ
ว่าทางฝั่งนี้เหมือนกับเจตนาที่ทำให้เขาเสียทรัพย์คือบอกว่าชนแม่งเลยหนึ่งนะสองนำเข้านะครับก็คือเอาคลิปของเขาเนี่ยไปแชร์
อ๋อ ครับ โอ้
อ่าเขาก็เล่นเรื่องนี้อยู่
ครับ
ปรากฏว่าสองเดือนผ่านมามันมีกรณีใหม่ฮะ
เอาคดีอะไรฮะ
เรื่องของรถซีวิกอ่ะไปดูคลิปนี้ครับ นี่ อันนี้เป็นภาพนิ่งนะฮะภาพนิ่งอันนี้ก็คือว่าทางซีวิกเนี่ยเขา วิ่งมาเขาเปิดเขาขับรถออกมาแล้วปรากฏว่าทางปาเจโร่เนี่ยขับมาแล้วก็เหมือนแบบจะไปกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยซีวิกเขาก็เลยบีบแตร
อ๋อ ครับ
พอบีบแตรปาเจโร่เขาไม่พอใจนะฮะเขาบอกว่าเขา
โอ้โห
ขับขนานคู่กันมาแล้วปรากฏว่าปาเจโร่บอกว่าเห็นทางซีวิกเนี่ยยกปืนขึ้นมา
อ้าว
เขาก็เลยหักหลบท้ายไปปัดโดนหน้ารถของซีวิก
อ้าว
หลังจากนั้นก็เลย ลงมาพูดคุย
ครับ
เพื่อที่บอกให้ไป สอนออ่ะลองดูลองดูในคลิปหน่อยฮะ
ขอเจอไปเจอที่ตำรวจนะครับ
อะอะไรครับ
ไปเบียดอยู่นะครับไปเบียดเบียดรถอยู่นะครับ
อะไรครับ อะไรครับ
ไปเจอที่สถานีตำรวจนะครับ
เรียกประกันเลยครับ
ไปเจอที่สถานีตำรวจนะครับข้อหานะ
ผม อะอะไรครับ
คุณบุตรขอเจอไปเจอที่ตำรวจนะครับ
นี่
นี่
หลังจากนี้นะฮะ
รถอยู่นะ
คนผู้ชายคนนี้ก็ชื่อยอด
อ่ะ
ยอดเนี่ยก็ขึ้นรถปาเจโร่เป็นเจ้าของปาเจโร่นะฮะ
ครับ อ่ะ
แล้วก็ขับออกไปเลย
อ้าว
ทางฝั่งซีวิกเขาก็เอ๊ะจะหนีเหรอ
เออเออ
แล้วข้างหลังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเขาคิดว่าเออเป็นรถของใครเนี่ยจะหนีหรือเปล่าเขาเลยขับตาม
ครับ อ้าว
ปรากฏพอขับตามไปเสร็จปุ๊บมันไปติดไฟแดงกันอยู่
ครับ
พอไปติดไฟแดงเสร็จปาเจโร่สีดำขับเบียดออกขวา
โอ้
แล้วก็ไปเฉี่ยวด้านข้างของเนี่ยฮะชนกระแทกรถของซีวิกเลย
โอ้โห
ด้านข้างพังอีก
ครับ
แต่ปรากฏว่าทางฝั่งของปาเจโร่เขาบอกไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนหักไปชนแต่คันนี้หักไปชนเขาเองต่างหาก
ท่านผู้ชมเห็นจากภาพก็รู้ว่าจะหักชนกับเบียดกันยังไงเนี่ย
นี่
จะจะ
เขาบอกว่าเห็นไหมเขาบอกว่ารถเขาอยู่ในเลนแต่รถซีวิกอะทับทับเส้นอยู่
อืม อ่า
ไปชนเขา
เออ
อ่าเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่ารถเขาเนี่ย
โอ้โห
จะหักยังไงก็ได้ถ้าอยู่ในเลนไม่ผิด
เออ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 
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
หลังจากนั้นมีพยานเห็นเหตุการณ์ก็ไปที่สอนอกัน
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะฮะเพราะว่าต่างคนต่างก็ไม่ยอม
เออ
ทางฝั่งของผู้เสียหายคือรถซีวิกเนี่ยเขาก็บอกบอกว่า
ครับ
จะจ่ายสินไหมเขาเท่าไหร่
โอ้
อ่าเพราะว่าทางฝั่งปาเจโร่ก็บอกว่าจ่ายอะไรจะจ่ายเงินอะไร
เออ เออ
ในเมื่อ ประกันก็มาจ่ายแล้วไง
อ๋อ
คุณจะมาเรียกอะไรอีก
อ้าว
ฝั่งซีวิกบอกไม่ใช่
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจตนาเนี่ยทำให้เสียทรัพย์มันเป็นอาญาได้เหมือนกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกสินไหมทดแทนของเขาได้
เออ เออ
จริงไหมอันนี้
คือเรียกจริงฮะแต่การจะเรียกนั้นเป็นดุลพินิจของศาลเช่นคุณจะเรียกตั้งสิบล้านร้อยล้านพันล้าน
เออ
ศาลดูว่าความเสียหายอย่างไรเมื่อประกันจ่ายไปแล้วคุณเรียกในส่วนไหน
เออ เออ
นี่สำคัญเช่นขาดการเอ่อขาดการใช้ประโยชน์จากรถถ้าอยู่ซ่อมแซมอันนี้อาจจะเรียกจากคู่กรณีได้
นะฮะ นี่ไงแต่ว่าทางฝั่งปาเจโร่เขาไม่ยอม
ไม่ยอมก็ต้องว่ากัน
เขาบอกว่าพูดอย่างนี้ยังไงก็ในเมื่อ เป็นการจ่ายแล้วไงจะมาเรียกเงินเลยเขาอีก
เออ เออ
มันก็เป็นประเด็นกันขึ้นมา
ครับ
มีคนที่ไปเอ่อเป็นพยานปรากฏปาเจโร่บอกว่าไม่พยานเนี่ยเดี๋ยวจะกระทืบให้
ครับ โอ้โหนี่ชัดเลยข่มขู่เลยให้เกิดความตกใจหรือความกลัวโดยการขู่เข็น
อ่า นี่
ไอคุกเลยนะ
เนี่ยครับทีนี้เนี่ยประเด็นว่าที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองในสังคม
ครับ
ว่าเฮ้ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเหมือนเป็นพฤติกรรมซ้ำๆ
ถูก
ครั้งแรกก็มีเหตุการณ์แบบนี้ครั้งที่สองก็มีเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ผมสัมภาษณ์ทางคุณยอดคุณยอดก็บอกงี้บอกว่าพี่ผมเป็นผู้ถูกกระทำนะเขาบีบแตรไล่ผมมาปีนอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
เออแล้วก็มาทำมาชนผมด้วยมาแกล้งผมงี้
ครับ เออ
ผมก็เลยย้อนกลับไปถามอ้าวแล้วตอนนี้ครั้งแรกอะที่คุณไปบีบแตรใส่เขาปีนอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็บอกมันต่างกัน
เออต่างกันยังไงฮะ
เขาบอกครั้งนั้นน่ะผมไม่ผิดเขาผิด
โอ้
แต่ครั้งเนี้ยซีวิกผิด แล้วมาบีบแตรใส่ผมได้ยังไงแต่ครั้งนั้นน่ะ
โอ้โห
ไอ้ เอช อาร์ วี เนี่ย
โอ้
ผิดผมเลยบีบแตรใส่เขาได้
โอ้
แต่ครั้งนี้เขาไม่ผิดซีวิกไม่มีสิทธิ์บีบแตรใส่เขา
โอ้โหเห็นวันนั้นผมต้องดูเจียวเลยโอ้โหเป็นหนุ่มเก่งมากเลยนะสามารถขับตาทับสะกดได้อะ
โอ้ผมปวดหัวมาก
โอ้โหคือไปแกไม่ฟังอะไรเลยอะ
ไม่ฟังแกไม่ฟังเลยเลยแก
ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นในศาลนะ
ฮะ
มีสิทธิ์ถูกศาลสั่งนะละเมิดหน้าศาลแล้วยุ่งเลย
อุ้ยเหรอ
แอบไวๆไม่ได้
เออเออ
อยู่ในศาลต้องเรียบร้อยฮะฟังศาลถ้ายังเสียงดังแบบนี้นะคุณยอดเป็นห่วงคุณจริงๆโดนละเมิดหน้าศาลแล้วยุ่งเลยนะครับ
เออ ครับ
และถ้ากรณีไปข่มขู่พยานน่ะถ้าตัวฝ่ายโจทก์ก็ดีผู้เสียหายก็ดีเขาร้องต่อศาลกรณีคุณมีประกันตัวคุณหมดสิทธิ์ โดนนะ
อืม
โดนนะเขาไปสิทธิ์ร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวได้นะไปข่มขู่พยานน่ะ
ฮะ
น่าเป็นห่วง
โอ้โหนี่แหละครับก็เป็นประเด็นแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่จบลงแค่นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งฝั่งของรถซีวิกกับรถ เอช อาร์ วีที่เคยเกิดเหตุก่อนหน้านี้ของคุณจักรเนี่ยเขามีการพูดคุยกันแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
ว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องแบบนี้เหมือนเหมือนกันเนี่ยทำยังไงดีเขาก็พยายามที่จะแบบร่วมมือคุยเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันแล้วก็ไปแจ้งความ
ครับ เออ ก็ต้องผมดูแล้วตำรวจปวดหัวกันนี้
อืม
ดังนั้นมีความเห็นก็คือ มีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วไม่ว่าในชั้นศาลไปถูกฮะ
เขาไม่ยอมเลยนะคุณยอดเนี่ยเงินต่างคนเนี้ยเขาไม่ยอมเลยเขาจะโวยวายมากเลย
โอ้แต่ขึ้นศาลรับรองได้เชื่อเลย
เออ
อ่าเดี๋ยวดูซะว่าจะโวยวายกล้าในศาลหรือเปล่าจากติดตามดู
ครับผมนะฮะเอาพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแม่มณี
ครับ โอ้โหนี่
ถูกจับไปแล้ว
สงสารแม่เขาอะ
แม่เป็นลมไง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ล้มตึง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 
ลมตึงเลย
ล่วงเลย
ทำใจได้เปล่าเออมึงกันมันเยอะนะเป็นร้อยล้านอะ
เออ ก็นั่นไง เป็นพันพี่
โอ้โหหลายๆครั้ง
เป็นพันล้านเลยตอนนี้
สิบครั้งโอ้โหเยอะมาก
โอเคฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอออยากรู้ โหนกระแสแต่เช้า นี่แหละครับพี่หนุ่มครับ
ครับผม
เห็นบอกว่าวันนี้มีเรื่องของแชร์แม่มณี
อืม
น่าสนใจนะพี่หนุ่มนะ
ใช่ฮะ
เห็นบอกตำรวจไปจับแม่ของตัวของคุณมณี
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแม่มณีแม่มณีโดนจับไปก่อน
อ่ะ
นะฮะเพราะว่าแม่มณีหนีไปอยู่ที่สัตหีบ
ครับ
ไปอยู่กับสามี
โอ้โห
และหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจเขาก็แกะรอยตามจับได้แต่เธอก็ยังยิ้มนะครับ
ครับครับ อืม ยิ้ม
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่ผิด
เออ
ไม่จำเป็นต้องขอโทษ
นี่
ตำรวจขยายผลนะฮะปรากฏว่าไปเอาเซฟออกมางัดปรากฏไม่เจอเจอฟันปลอม
ครับ โอ้โห
เจอฟันปลอมอยู่
เหมือนก็มีปริศนาธรรมเลย
บางตู้เปิดมาไม่มีอะไรเลย
เออ โอ้โหฉลาด
แต่เงินเนี่ยหาไม่มีเลย
นี่
เออ
ผมละคนหนึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยก็ไม่เชื่อว่าตัวของแชร์วันธนีทำคนเดียว
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลยพี่หนุ่ม
ครับ
ผมว่าต้องไปยักย้ายถ่ายเทที่ไหนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการที่รู้ว่าซุกซ่อนเงินมาก นี่ฮะ
อืมแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นอย่างที่พี่สงกรานต์บอก
ครับ
ตำรวจขยายผลไปถึงคุณแม่
อ่า
ของแม่มณี
ครับ
นะฮะเป็นยังไงครับพี่
เห็นบอกว่าตำรวจมาเตือนปุ๊บเออ เออนี่คือหมายจับนะครับหมายจับเดินเดินอยู่
เออเออ
โอ้โห ยายเห็นภาพเลย
คุณแม่ ให้สัมภาษณ์
ครับ
นะฮะบอกแม่เนี่ยไม่รู้
เออ
บอกแม่ไม่รู้หรอกนะลูกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกเนี่ยก็จะเป็นคนทำอะไรไม่บอกแม่อยู่แล้ว
เออ ครับ
ลูกบอกให้แม่เปิดบัญชีแม่ก็เปิด
โอ
แล้วก็เอาบัตร้เนี่ยไปโอนเงินกันเอง
ครับ
แม่ไม่รู้แม่ขัดลูกไม่ได้
โอ้
อย่างนั้น
เออ
เออพอหลังจากนั้นปรากฏแม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์นะครับอ่ะลองไปดูบรรยากาศหน่อยฮะ
โอนงโอนเงินไหมฮะ
แม่ไม่รู้โทรให้แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระ
อืม
เขาเอาไปโอนเองค่ะเขาโทรศัพท์แม่ไปเคยถามเขาก็แล้วแต่ก็คือโดยมุมมองของทุกคนที่มองนะคะว่า จะรู้ว่าแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก
อืม
แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว ก็ต้องแล้วแต่
อืม
เพราะแม่ไม่ได้รู้เห็นอะไร
ไม่เป็นไรครับสบายใจ
แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูกแม่ก็พูดไม่ได้
ใจเย็นนะฮะ
ไปข้างในดีคะ
เห็นไหมล่ะ
ครับ ล้มเรียบร้อย
เป็นลมนะคะตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง
เป็นลมล้มตึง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 
นี่แหละ
นี่พาไปโรงพยาบาลความดันขึ้นสองร้อยกว่านะพี่
โอ้ในของแสงก็เป็น
คุณหมอต้องฉีดยาให้
แสดงเป็นความดันจริงแต่เรื่องของเป็นลมลมหรือไม่ล้มนั่นก็คืออยู่ที่ตัวของคุณแม่แล้วว่าแม่เนี่ยจะรู้หรือไม่รู้กับการกระทำของลูกสุดที่รักของคุณแม่
เออ นี่
คือสงสารคนที่เขาเสียเงินเสียทองนะ สงสารสงสารและสงสารคุณแม่ด้วย
ครับหลังจากนั้นก็คุมตัวคุณแม่นะฮะไปสอบปากคำ
ครับ โอ้
นี่นะครับก็เป็นประเด็นกันนะครับแต่เงินเนี่ยก็ยังหาไม่เจอ
ครับ ครับ
แต่ว่าแน่ๆเนี่ยนะครับมีเงินที่อยู่ในขอบคุณแม่เนี่ยนะครับ ประมาณหกสิบกว่าล้าน
โอ้โห
ก็มีการถอนเป็นก้อนใหญ่แต่ไม่รู้ไปไหน
นี่ต้องถามท่านผู้ชมว่าเชื่อไหมแม่บอกว่าลูกเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปเอาโทรศัพท์แม่ไปดำเนินการแม่ไม่รู้
อืม
แม่ไม่เห็น
แล้วที่สำคัญกว่านั้น
แม่ไม่ทราบเออ
ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นข่าวมาบอกว่าแม่มณีตั้งครรภ์
โอ้โห
เพราะว่าแม่มณีเนี่ยให้คนสนิทไปซื้อที่ตรวจครรภ์มา
อ่าอ่า
แล้วคนสนิทก็บอกว่าแม่มณีตั้งครรภ์
อ่า
ปรากฏว่าทางเรือนจำเขาจับตรวจใหม่เลย
เอาเป็นไงฮะ
ขึ้นมาขีดเดียว ไม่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 ตั้งครรภ์
เอาปกติเออว่ากันไปแล้วฮะไปดูอีกเรื่องไหมพี่หนุ่มตบท้ายฮะนี่เลยฮะประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
เออ นะครับ อ่ะ เชิญครับ ทำไมนี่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 ยืนยืนยืน
ไม่ไม่นี่ตัวสูง
ยืนไม่ได้นะติดนะโอเค
ตัวสูง
โอเค
สสเต้พระรามเจ็ด
ฮะ
ทุกคนในห้องประชุมสส ตกตะลึง เขาบอกว่า
ตึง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 เลย
จะขอยกเลิกเพลงชาติไทยที่มีมาตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า แปดสิบปีเขาบอกยกเลิกเพลงชาติและเพลงนี้แทนนะ
เออ เหตุผล
ขอฝันไฟ
ไม่เหตุผลเพราะอะไร
เขาบอกว่ามันเก่าแล้วมันไม่มีเรื่องเนื้อหาที่เทิดทูนสถาบันเลย
อืม
ปรากฏว่าเรื่องนี้นะพี่หนุ่มน่าสนใจคือท่านเสรีเตมียเวทเนี่ยบอกโอ้โหสร้างแต่เรื่องปวดหัวอีกแล้วคุณเต้
ครับ
ที่แล้วก็เรื่องพระยังไม่เคลียร์เลยเนี่ยกิ่งบอกว่าได้ตั้งห้าหกสิบล้าน วัดพระสมเด็จตั้งเป็นสิบสิบล้านทำไม
เออ
หาแต่เรื่องให้
อืม
นี่อ่ะพี่หนุ่ม
บอกไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
ไม่อยากไม่อยากให้มีเพลงประเทศไทยเพลงชาติ
เออ เขาบอกว่ามันเก่าแล้วอะแต่งใหม่
ให้แต่งใหม่ ในระหว่างที่รอเพลงชาติไทยเนี่ย
ใช้เพลง ความฝันอันสูงสุดโอ้โห
อันสูงสุด อ่า
กระแสกระหน่ำกันเต็มเลยศิษย์กงศิษย์เก่าอะไรต่างๆ
ชม
<laughs> กระหน่ำเละ
เหรอ
เละ
อืม
คิดอะไรแปลกๆคุณเต้เนี่ยจริงๆเลย
เออเออเนี่ยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการไปพิสูจน์ตรวจวัตถุระเบิด
เออนี่ นี่
ใช่ไหม
<laughs> ก็บอกว่าที่ไปไปทุระเบิดทิ้งแล้ว
ที่สภา ที่ไหนนะที่
ที่ที่รัฐสภาที่คุณเกียรติกายเขาบอกว่าอยู่ๆก็เอาเจ้าหน้าที่ของเอ่อ
อ่าอ่าอ่า
อี โอ ดี ไปแล้วอยู่ทุกคนไม่รู้เอาเข้าไปได้ไง ระเบิดตูมขึ้นมาทำไงอ่ะ เออ
คุณชวนงงเลยนะ
งงสิกล้ามากเลยอ่ะ
เออเออเออ
ชอบทำอะไรแปลกๆเหมือนกันนะ
เนี่ยนะครับ
เออแล้วพระน่ะเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเซียนพระดูเขายิ้ม
ครับ
ก็บอก <laughs> ยิ้มเลย
โอเค
ทุกองค์นะฝากคุณเต้ด้วยนะครับนี่ขวัญใจจริง
อ่ะนะฮะนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณเต้ก็บอกแล้วว่าตัวนี้มาเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ๆ ครับ เออมีนะ
นะครับไม่ขึ้นอยู่กับใครทั้งนั้น
เออเพิ่งเห็นเนี่ย
เดินคนเดียว
คนเดียว
อ่า
ไม่ต้องใครตามแล้ว
ใช่นะครับไม่มีทั้งฝั่งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านเขาเขาค้านอิสระ
เออใครตามใครก็กลัว <laughs> ครับ
เอาโอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ